ภารกิจของกูในวันนี้ก็คือการฆ่าไอ้คางคกยักษ์ เอ้ย แม่งตียากชิบหายเลย ระหว่างที่กูตีกับมันอยู่นั้นก็ใช้ระยะเวลานานพอสมควรเลยจนกว่ากูจะตีได้ มันไม่ได้ตีได้ต่อเนื่อง มันตีได้แต่ละทีแต่ละทีแม่งตีโคตรยากเลย ซึ่งแน่นอนมันใช้เวลาไปเกือบหลายสิบนาทีมากจนกว่ากูจะล้มไอ้ขี้คางคากตัวนี้ได้ และแล้วจังหวะนี้มันก็ดันพลาดท่าหันตูดมาให้กูตี และวินาทีนี้กูก็คิดสงสัยขึ้นมาว่าไอ้ขี้คางคากตัวนี้มันใจเกเรหรือเปล่าวะ กูที่เห็นมันกำลังจะปล่อยสกิลกูก็เดินออกห่างจากตัวมันก่อน และวินาทีนั้นกูก็ดันพลาดท่าโดนมันปล่อยยางใส่จนกูกลายเป็นแครอทแช่แข็ง ณ ตอนนั้นกูกระดุกกระดิกทำอะไรไม่ได้เลยนอกจากสแต็กแครอท ระหว่างที่กูโดนแช่แข็งอยู่นั้นก็มีไอ้หุ่นกระป๋องตัวหนึ่งมันเดินเข้าไปหาขี้คางคากกู กูก็รู้ได้เลยทันทีว่ามึงจะไปลัดคิวกูไอ้โกเรยหัวเข็ม กูตีมาตั้งนานเพิ่งเสือกมาช่วยกูตอนนี้ แล้วมึงก็ตีไอ้ขี้คางคากตัวนั้นตายลัดคิวกู แล้วชาวบ้านก็ชมมึงว่าเฮ้ หุ่นกระป๋องของเราเนี่ยฆ่าขี้คางคากตัวนี้ได้แล้ว What the fuck? และวินาทีนี้กูก็เดินตามล่าอีกตัว ซึ่งวันนี้กูจะเก็บแม่งให้ครบ 10 ตัวเต็มเลย กูตามหามาได้ 4 นาทีแล้วก็ยังไม่ได้มีวี่แววของขี้คางคากตัวไหนปรากฏตัวให้กูเห็นเลย กูว่ามันต้องมีหลายคนเม้นบอกกูแน่นอนเลยว่ามึงเอาชีวิตรอดแบบไหนวะ แม่งเตรียมของมาไอ้สัตว์ อะ เตรียมของ มึงดูนี่ นี่ไง กูบอกเลยว่าทุกที่แม่งมีแต่เพชรมีแต่ทอง ไม่เชื่อมึงลองขุดไปด้านล่างดู เฮ้ย อันนี้กูลง add-on กูลืมไป อยากได้ add-on แร่เยอะเปล่า อยากได้หรอ อยากได้หรอ โอเค งั้นต้องมีอะไรแลกแล้วแหละ แค่มึงกดไลค์ นี่แหละ แค่มึงกดไลค์คลิปกู นี่แหละ แลกแค่ไลค์ มึงแลกกับ add-on กูเลยไลค์มึงอะ กูให้สอง add-on ไปเลยไป อะ add-on ขี้คางคาก แล้วก็ add-on แร่เยอะไป แค่มึงกดไลค์แค่นี้ เฮ้ย มันไม่ได้มีแค่ขี้คางคากนะ มันมีเยอะด้วยกูบอกเลย มีคนปงคนป่าต้นไม้กินคงกินคน อันนี้ก็ว่าไปแหละ มีทั้งต้นไม้กินคนกูบอกเลย โอ้ นั่นไง กูเจอขี้คางคากแล้ว มึงเสร็จกูแน่ บักขี้คางคากมีเขา และวินาทีนั้นกูก็ต้องทำการบวกกับมัน ซึ่งตัวนี้ก็ใช้ระยะเวลานานพอสมควรเช่นกัน สกิล damage การตีของขี้คางคากตัวนี้กูบอกเลยว่าแม่งโคตรแรงมาก แม่งแรงโคตรๆ ขนาดใส่ชุดเกราะเพชรกูบอกเลยว่ายังทะลุตายกูบอกเลย อันนี้ที่กูหลบได้ก็เพราะว่ามันเป็นเพราะฝีมืออะเนาะ พูดน่าหมั่นไส้ไอ้สัส และตอนที่กูตีกับไอ้ขี้คางคากตัวนี้ก็มีอีกตัวหนึ่งตื่นขึ้นมาเว้ย แม่งคือแบบว่าบรรลัยแน่นอนไอ้สัส แม่งแค่โตเดียว damage การตีแม่งก็แรงพอสมควรแล้วไอ้สัส อันนี้แม่งมาสองเลย โอ้โห my god และแล้วมันก็พ่ายแพ้ให้กับความหล่ออย่างกู <laughs> กูเก็บได้สองตัวแล้วสินะ โกเรมไม่เกี่ยวไอ้เหี้ย แม่งกูตีตั้งนานไอ้สัตว์เพิ่งมาตีช่วยกูตอนที่มันกำลังจะตาย แล้วกูก็ต้องมาบวกกับไอ้เชี่ยนี่ต่อ ซึ่งระยะเวลาการตีกับไอ้ตัวนี้กูบอกเลยว่าถึงค่ำ
では、モンキー・D・ルフィ、よろしく。
One, two, three.
แล้วตัวที่ 3 ก็ตายไปเป็นที่เรียบร้อย วันนี้เก็บได้ 3 ตัวแล้วเว้ยเฮ้ย เช้าวันต่อมากูก็ได้บวกกับไอ้ตัวที่ 4 กูบอกเลยว่าตัวนี้แม่งฆ่ายากชิบหายเลย เพราะว่าโทรศัพท์กูก็ยิ่งบั๊กด้วย ดูมันบั๊กจนมันลอยฟ้า คิดดู มึงเคยเห็นขี้คางคากลอยได้เปล่า แต่กูก็ต้องจำเป็นที่จะฆ่ามันเพราะว่ากูจะเก็บแต้มไว้สะสมว่ากูฆ่าได้กี่ตัวกี่ตัว ซึ่งมันก็พ่ายแพ้ให้กับความหล่ออย่างกูนะ กูว่าคนดูได้ล้วงคออ้วกแน่นอน และแล้ววันนี้ก็เก็บได้ 4 ตัวขาดอีก 6 ตัวนั่นเอง แล้วก็ต้องมาจัดการตัวที่ 5 ต่อ แต่ตัวนี้ฟันแม่งเข้าโคตรยากเนื่องจากโทรศัพท์กูมันก็กระตุกด้วยครับน้องๆ แล้วตัวที่ 5 ก็ตายไป โอเค อ้าว เหี้ยอะไรเนี่ย ไอ้เชี่ยแม่งเป็นวิญญาณเลยไอ้สัส แล้วกูก็ต้องมาจัดการตัวที่ 6 ต่อ ซึ่งกูบอกเลยว่างานนี้เป็นทางตันของกูเลยแหละ ซึ่งแน่นอนครับ กูตาย มันฟาดกูทีเดียว กูตาย โอเค สำหรับภารกิจนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้นะ เพราะว่าภารกิจนี้มันไม่เวิร์กว่ะ แม่งไม่ผ่านเลยว่ะ เพราะว่าขาดอีก 5 ตัวเท่านั้นอ่ะ แม่งมาพลาดท่าให้ตัวที่ 6 นี่แหละ แม่งตายอย่างเขียดเลยไอ้สัตว์ คือแบบ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องทีมี่ด้วยนะ โอเค ถ้าอยากให้ทำอะไรต่อก็คอมเมนต์บอกกันได้ว่าอยากให้ทำอะไรต่อ ซึ่งภารกิจนี้มันไม่ผ่านจริงๆ เพราะว่าตาย ตาย ตายกับไอ้ตัวที่ 6 โอเค ไป กู๊ดบาย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วย แอดออนอยู่ใต้ลิงก์คลิป อยู่ใต้คลิปนี้เลย อยากได้ไปเอาเลย